นายกรัฐมนตรีย้ำอีก ดิจิทัลวอลเล็ตได้ใช้แน่กุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดมีเงินพอหาเงินได้วอนกรุณาอย่าพูดจนประชาชนสับสนยันจ่ายผ่านบล็อกเชนเผยคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจแบบเศรษฐาไม่ล้อมวงประชุมเสียเวลาเตรียมเอกสารหวั่นทำงานช้าถามสื่อสวยไหมใส่สูทน้ำเงินเนคไทถุงเท้าสีชมพูแสดบานเย็นที่พรรคเพื่อไทยวันที่เจ็ดกันยายนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยนายกรัฐมนตรีทักทายสื่อมวลชนมาว่ามากันแต่เช้าเลยนะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กรณีเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น ที่มีการพูดถึงแหล่งเงินแล้วหรือไม่ เพราะมีกระแสข่าวว่าจะได้งบประมาณจากการกู้ยืมจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ โดยระบุว่าเรื่องนี้ต้องพูดคุยกันเพราะอยู่ในช่วงการทำงบประมาณว่าจะเอาเงินมาจากไหน เมื่อวานได้หารือร่วมกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้เคลียร์กันไปหลายเรื่อง พร้อมให้คำแนะนำหากออกนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตระยะกลางกับระยะยาวจะเป็นอย่างไร อาทิตัวเลขหนี้สาธารณะจะขึ้นจะลงอย่างไร ซึ่งตนไม่อยากให้พูดคุยกันไปหลายอย่าง จะขอทำการบ้านให้ดีก่อนวันนี้ยังเข้าบริหารงานเต็มตัวไม่ได้ ต้องแถลงนโยบายก่อนถึงจะสั่งการได้ระหว่างนี้จะขอเก็บข้อมูลไปก่อนจะดีกว่า อย่าไปพูดให้เกิดความสับสนแต่ยืนยันว่ามีเงินแน่นอนและจะมาจากหลายภาคส่วนอย่าพูดสับสน ขอความกรุณายังเข้าบริหารงานไม่ได้เลย ต้องรอให้แถลงนโยบายให้เสร็จก่อน ไม่อยากตอบไป แล้วเอาไปเขียนกันผิดๆ ผมอยากขอความกรุณาเพราะมีหลายส่วนที่สามารถทำได้แต่ยืนยันใช้ระบบบล็อกเชนแน่นอนและใช้ทันในไตรมาสแรกของปีหน้า กพสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐากล่าว สำหรับคณะรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจจะมีเรื่องใดบ้างนั้นนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจะมีหลายเรื่องส่วนคำถามที่ค้างไว้ตั้งแต่ก่อนถวายสัตย์ว่าจะมีคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจและคณะรัฐมนตรีสัญจรหรือไม่ได้พูดคุยกันแล้วว่าคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่มีแน่นอนส่วนเมื่อไหร่จะขอแจ้งอีกทีส่วนคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจคิดว่ารัฐบาลสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องมานั่งล้อมวงเสียเวลาเตรียมเอกสารค่อนข้างเยอะเราใช้วิธีทำงานอย่างรวดเร็วและจับกลุ่มพูดคุยและแยกตัวกันทำงานดีกว่าไม่จำเป็นต้องเตรียมเอกสารเยอะแยะ ปัจจุบันมีวิธีการสื่อสารหลายวิธีตนจึงคิดว่าคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจคงไม่จำเป็นและมั่นใจว่าทุกเรื่องจะเดินหน้าได้เร็วกว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้เมื่อถามว่าคณะรัฐมนตรีนัดแรกในวันที่ สิบสาม กออ แล้วนอกจากเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญและราคาพลังงานมีเรื่องใดจะเป็นเรื่องเร่งด่วนในวาระแรกบ้างนายกรัฐมนตรีขอให้อดใจกันนิดนึงมีหลายเรื่องเตรียมไว้แล้วมีลิสต์ยาวมากซึ่งมีการประกาศในคณะรัฐมนตรีนัดแรกว่าจะทำอะไรต้องไปดูด้วยว่าวันที่จะใช้ได้จริงนั้นจะเริ่มได้เมื่อไหร่ถ้าพูดไปแล้วอาจจะมีความสับสนตอนนี้อยู่ในช่วงเฟ้นหาโฆษกรัฐบาลซึ่งเข้าใจว่าได้แล้วและจะได้มีการพูดคุยกันทันทีจะได้ไม่มีความสับสนและพูดกันไปกันมาไม่ให้สื่อมวลชนและประชาชนสับสนวันนี้ยังเป็นครั้งแรกก่อนนอกจากโฆษกรัฐบาลแล้วถามว่าจะมีการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองในวาระคณะรัฐมนตรีนัดแรกเลยหรือไม่นายเศรษฐาเผยว่าก็มีบางส่วนได้เตรียมไว้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเช่นกันมีหลายเรื่องจริงๆนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีคิวแน่นผมมีแดชบอร์ดไว้ว่าเรื่องที่นายกรัฐมนตรีต้องทำนั้นมีอะไรบ้างต้องมาไล่กันดูกันก่อนเวลาทำงานย้ำอีกครั้ง คณะรัฐมนตรีนัดแรกมีหลายเรื่องจริงๆไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวแต่เมื่อแถลงไปแล้วก็จะต้องบอกวันที่ที่ทำให้เกิดขึ้นจริงได้ด้วยส่วนตารางในการทำงานหนึ่งร้อยวันแรกของคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งจะทำอะไรนั้นจะนำเรื่องนี้พิจารณาแต่ยืนยันว่าเห็นผลงานแน่นอนพร้อมกันนี้ในวันประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกจะมีการแบ่งงานให้รองนายกรัฐมนตรีทุกคนด้วยซึ่งเป็นหนึ่งเรื่องที่จะพูดคุยกันในวันนี้ส่วนเรื่องการแถลงนโยบายที่พรรคก้าวไกลออกมาเชิญชวนประชาชนให้จับตาเรื่องการแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีและเอกสารที่หลุดออกมาถูกมองว่าหลายนโยบายที่พรรคเพื่อหาเสียงกลับไม่ได้อยู่ในคำแถลงนโยบายนายเศรษฐาชี้แจงว่าขอให้ดูฟังคำแถลงต้องเข้าใจว่าหน้าที่ของฝ่ายค้านก็ต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบกันไปฝ่ายบริหารมีหน้าที่อธิบายให้เข้าใจถึงสิ่งที่ถูกต่างๆ เท่าที่ทำได้ถามนายกรัฐมนตรีย้ำว่าไม่กังวลใช่หรือไม่ที่จะถูกจี้ในวันแถลงนโยบายนายเศรษฐามองว่าเรื่องนี้เราอาสาเข้ามาทำงานการเมืองก็ต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบเป็นธรรมดาก็ดีครับที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นด้วยนายเศรษฐาเผยว่าวันนี้เจอเลขา บี โอ ไอ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ดูเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศว่าติดขัดอะไรหรือเปล่าเพราะการลงทุนจากต่างประเทศเป็นเรื่องสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้ตารางแน่นเต็มเอียดขอให้มั่นใจได้ว่าเราทำงานเต็มที่ครับส่วนนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานกตำรวจและกตช.เองเพื่อเลือกผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่หรือไม่และนายกรัฐมนตรีจะมาดูเรื่องความมั่นคงเองใช่หรือไม่นั้นนายเศรษฐากล่าวว่าเรื่องนี้จะต้องมาพูดคุยกันในการประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งต่อไปซึ่งตนจะกำกับดูแลถามนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้ตื่นกี่โมงนายเศรษฐาตอบว่าตื่นหลายตื่นมาก็เจอสื่อมวลชนอยู่หน้าพรรคแล้วส่วนบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยมีทหารผ่านศึกเดินทางมาที่พรรคเพื่อแสดงความยินดีกับนายเศรษฐาพร้อมกันนี้ตามกำหนดการมีหลายหน่วยงานที่จะเดินทางเข้าพบนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที น.ถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสำหรับการแต่งกายของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นายกรัฐมนตรีมาในชุดสูทน้ำเงินเนคไทและถุงเท้าสีชมพูแสดบานเย็นและนายกรัฐมนตรีถามผู้สื่อข่าวว่าสวยไหมหลังจากถูกทักเรื่องการแต่งตัว